ไม่ได้
อ่ามาเจออาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับเป็นไงบ้างฮะอันนี้ซุ้มเวิร์กช็อปใช่ไหมครับ
นั่น ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ารบกวนอาจารย์อาจารย์ครับแนะนำตัวเองเลยนะฮะ
นันพัฒนโชคนัจนันท์ค่ะ ประธานสภาวัฒนธรรมเขตตลิ่งชันค่ะ พร้อมด้วยคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมเขตตลิ่งชันค่ะวันนี้เรามากันสองท่าน
ครับ
เดี๋ยววันอื่นก็จะมาอีก
ครับ
สองสามท่านค่ะ
ครับผมวันนี้มาทำอะไรเอ่ย
พวงมาลัยเขาเรียกว่าพวงมโหตรค่ะ
ครับ
จากสมัยโบราณนะคะ ก็จะนำกระดาษเขาเรียกว่ากระดาษว่าวนะคะ
ครับ
มาพับด้วยสีสันหลากหลากหลายแล้วค่ะ ใครชอบสีจะเป็นชมพูเหลืองเขียวแดงอะไรก็ จัดกันไปนะคะ
ครับ
ก็นำมาพับแบบนี้นะคะ แล้วก็มาตัดตัดด้วยกรรไกรธรรมดาหรือกรรไกรซิกแซกก็ได้นะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะ ริ้วๆแต่ว่าสวยงามนะคะ เดี๋ยวลองตัดให้ดูหน่อยนะคะ
ครับ
ซึ่งนำไปใช้ใน พิธีมงคลต่างๆ เช่นงานบวช เป็นที่ฮิตเลยค่ะ สมัยโบราณงานบวชขาดเสียไม่ได้เลยเรื่อง พวงมโหตรนะคะ แล้วก็จะไปตกแต่งจะมีสายสายลุ้ง แล้วก็จะมีมโหตรเนี่ยไปแฝงอยู่ตรงกลางเป็นซุ้ม สวยงามมากตอนพิธีทำขวัญนาคเนี่ยนิยมใช้มากเลยค่ะ
พวงมโหตรนี่คือ อ่าเป็น ไว้ประดับประดางานมงคลสมรสหรือว่างานมงคลใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่ งานมงคลค่ะ
ครับ
งานมงคลหลายๆอย่างอย่างอย่างตัวอย่างที่ยกไปว่างานบวช
อ่า
งานบวชเนี่ย เป็นที่นิยมมากเลยรองลงมาก็จะมีงานแต่งงานขึ้นบ้านใหม่
ครับ
แล้วก็งานเทศมหาชาติหรืองานสงกรานต์อย่างเงี้ยแหละค่ะ
ครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวขอลองตัดให้ดูหน่อยไหมฮะ ตัดให้ดูหน่อยไหมครับอ่า
นี่แหละค่ะ ตัดแบบนี้แหละค่ะ ตัดก็กะระยะว่า เว้นว่าทีห่างแค่ไหนนะคะ เวลานั้นก็ขี้ออกมาก็จะได้เป็นพวงสวยงามนะคะ แล้วก็ซ้อนกันเข้าไปสามชั้นนะคะ นี่ค่ะ
มีสอนที่ตลาดน้ำตลิ่งชัน
ค่ะ
ครับ เวลากี่โมงถึงกี่โมงครับอาจารย์
สิบโมงถึง สิบสาม นาฬิกาค่ะ
อ่าสิบโมงเช้านะครับจนถึงบ่ายโมง
สิบโมงเช้าถึงบ่ายโมงค่ะ
บ่ายโมงนะครับ
เนี่ยค่ะ
สถานที่ครับสถานที่ซุ้ม
สถานที่ก็คือ ตลาดน้ำตลิ่งชันค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ อ๋อจุดเช็คอินนะคะ
ครับเป็นจุดเช็คอินนะโอเคครับผมนี่นะฮะ ขั้นตอนการตัดนะครับนี่
นี่นะคะแบบนี้นะคะเนี่ย
ครับ
ถ้าเราจะให้ ฟันมันถี่มันก็จะจัดทรงออกมาก็จะยืดหน่อยถ้าห่างประมาณนี้ ก็จะสั้นหน่อยค่ะนะคะ
พับเป็นสามเหลี่ยมเหรอครับ
ค่ะ ทรงนี้แหละค่ะเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะคะ จากกระดาษผืนสี่เหลี่ยมยาวๆนะคะเราก็มาตัด นะคะ เราเราจะพับกระดาษเป็นแบบนี้นะคะ นะคะเนี่ย พับเป็นแบบนี้ค่ะนะคะแล้วเราก็มาตัดริมออกพอตัดริมออกเสร็จแล้วเราก็ต้องมาพับให้เป็น เป็นชั้นๆอย่างนี้ค่ะ เพื่อที่จะได้ตัดออกมาออกมาแล้วสวยงามค่ะ ค่ะวิธีวิธีที่เรา พับนะคะ พยายามทำให้ตรงหัว แหลมๆไว้นะคะแล้วก็พับมาด้านหน้าแล้วก็พับไปด้านหลังนะคะแล้วเราก็จะต้องตัดตรงหัวนี่เพื่อที่จะไว้ร้อยได้นะคะหรือแป้นของเขาเนี่ยอย่างนี้แหละค่ะ แป้นเล็กแป้นใหญ่ก็แล้วแต่นะคะแบบนี้ค่ะ ค่ะนี่นี่นี่ค่ะแบบนี้นะคะอ่าเพราะนั้นพอนั้นแล้วเราก็ร้อยเข้าไปพอดี อันนี้เวลาขี้นะคะเวลาเราจะแยกกลีบออกนะคะก็ค่อนข้างยากช้าหน่อยนะใจเย็นๆนะคะ แต่ใจร้อนก็จะขาด ช้ามากเลยค่ะเนี่ย
เป็นงานฝีมือนะครับ
ออกยากค่ะใช่
ต้องใช้เวลานิดนึง
ใช่ค่ะใช
อ่าเป็นฝึกนะครับ
่ ค่ะ
น้องๆหนูๆเด็กๆนะครับถ้า
นี่แหละค่ะ
ต้องการที่อยากจะฝึกนะครับ
ค่ะ
ก็เชิญชวนได้ที่ ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ นะฮะเพื่อที่จะให้เด็กนะครับใน ปัจจุบันนะครับในเรื่องของการลดการเล่นมือถือนะครับก็ มาร่วมกิจกรรมที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะครับ นี่นะครับ
ใช่
นี่สวยงาม
ทำสำเร็จแล้วอยู่ด้านหลังนะคะนั่นนะ
อ่าอันนี้อ่านี่ครับท่านผู้ชมครับนี่นะฮะ
ช่อใหญ่ พวงใหญ่อยู่นั่นค่ะ
อ่านี่ทำสำเร็จแล้วนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า นะครับนี่ฮะ ที่ทำสำเร็จแล้วนะฮะสวยงามนะครับประดับประดาในงานมงคลสมรสหรือว่าในงานมงคลหรือว่าในงานมงคลต่างๆนะครับหรือว่าเป็นงานกิจกรรมนะครับ ต่างๆสามารถที่จะเอาไปประดับประดาได้นะครับ ในสมัยโบราณนะฮะ อ่ะโอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ